ดาราเกาหลีที่ควรจะเปล่งประกาย กลับถูกบังคับให้กลายเป็นของเล่นของผู้มีอำนาจในคฤหาสน์สุดหรู ในเวลาเพียง 4 ปี เธอถูกบังคับให้ดื่มเหล้าและนอนกับผู้ชายนับร้อยครั้ง ถูกฉีดยาจนไร้เรี่ยวแรงต่อต้าน สุดท้ายในความสิ้นหวัง เธอเลือกแขวนคอตัวเอง อายุเพียง 29 ปี ดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน ร่วงโรยในพริบตา แต่สิ่งที่ทำให้สังคมเกาหลีสั่นสะเทือน ไม่ใช่การตายของเธอ แต่เป็นจดหมายลาตาย รายชื่อที่เธอเขียนด้วยมือ เต็มไปด้วยชื่อของมหาเศรษฐี ผู้กำกับและบุคคลมีชื่อเสียงในแวดวงการเมืองและธุรกิจ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน เรื่องราววันนี้จะทำให้คุณขนลุกแน่นอน อย่าลืมกดสมัครสมาชิก ไม่งั้นพลาดแล้วจะเสียใจ เริ่มกันเลย จางจายอน เกิดปี 1980 ที่โซลเกาหลีใต้ วัยเด็กของเธอควรจะเต็มไปด้วยความสุข เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่รักและตามใจเธอ เธอเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อย เติบโตอย่างไร้กังวล แต่โชคชะตาในปีที่เธออายุ 16 พัดพาความโหดร้ายมาให้ อุบัติเหตุรถยนต์ครั้งหนึ่ง พรากชีวิตพ่อแม่ของเธอไป โลกของจางจายออนพังทลายในชั่วพริบตา ปีนั้น เธออายุเพียง 16 ปี สูญเสียที่พึ่งของครอบครัว ต้องเผชิญหน้ากับภาระของชีวิตเพียงลำพัง ความโศกเศร้าทำให้เธอไม่อาจปล่อยวางได้หลายปี เธอพยายามมาหาทิศทางใหม่ในชีวิต โอกาสบังเอิญ พาเธอก้าวสู่วงการบันเทิง ปลายยุค 1990 เธอได้รับงานโฆษณาขนมของบริษัทลอตเต้ โฆษณานี้ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จัก และเชื่อมโยงโชคชะตาของเธอกับกลุ่มลอตเต้ ลอตเต้ ยักษ์ใหญ่แห่งวงการธุรกิจเกาหลี ภายนอกดูเหมือนเป็นผู้ผลักดันให้จางจายออนโด่งดัง เปลี่ยนเธอจากเด็กสาวธรรมดา กลายเป็นดาวรุ่งที่ทุกคนรู้จัก แต่เบื้องหลังแสงสว่างนั้น ซ่อนความมืดมิดอันไม่มีที่สิ้นสุด ลอตเต้ไม่เพียงเป็นผู้สนับสนุน แต่ยังเป็นผู้สร้างฝันร้ายของเธอ ต้นยุค 2000 จางจายอนดิ้นรนในวงการบันเทิง เธอพยายามถ่ายทำและรับงานโฆษณา แต่ก็ยังไม่เปรี้ยงปร้าง ฝีมือการแสดงของเธออาจไม่ใช่ที่สุด แต่ความงามและเสน่ห์ของเธอทำให้ใครก็ตามยากจะลืม จนถึงปี 2009 โอกาสครั้งใหญ่มาถึง เธอได้รับบทนำในละครเกาหลี Boys Over Flowers รับบทเป็นจันดี บทนี้ทำให้เธอดังเป็นพลุแตก แฟนๆ คลั่งไคล้เธอ สื่อยกย่องว่าเธอคือดาวดวงใหม่ อนาคตสดใส แต่ในช่วงที่เธอยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพ โศกนาฏกรรมก็คืบคลานเข้ามา พี่สาวของเธอพบศพของเธอ จางจายอนแขวนคอตัวเองในบ้าน อายุเพียง 29 ปี ดอกไม้แสนสวยที่เพิ่งบาน ร่วงโรยในชั่วข้ามคืน ตอนแรกมีข่าวลือว่าเธอฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้า แต่ไม่นาน จดหมายลาตายฉบับหนึ่งถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จดหมายนี้เปิดโปงความลับสะเทือนขวัญ จางจายอนเขียนในจดหมายว่า เธอถูกบริษัทต้นสังกัดบังคับ ให้บริการพิเศษแก่ผู้มีอำนาจเป็นเวลานาน บางวันต้องรับผู้ชายมากถึง10 กว่าคน เธอถึงกับเยาะเย้ยตัวเอง ว่ายุ่งยิ่งกว่าสาวโรงแรมเสียอีก การทรมานที่ไร้มนุษยธรรมนี้ เริ่มต้นตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในสังกัดของลอตเต้ ยาวนานถึง 4 ปี ในจดหมาย เธอระบุรายชื่อ 31 ชื่อของผู้ชาย คนเหล่านี้มีสถานะสูงส่ง รวมถึงผู้กำกับชื่อดัง ผู้บริหารบริษัทบันเทิง นักข่าว นักธุรกิจ นักการเงิน และแม้แต่ประธานกลุ่มบริษัท คนที่อายุมากที่สุดเกือบ 90 ปี ที่น่าสะเทือนใจที่สุด คือชื่อของชินดงบิน ประธานกลุ่มลอตเต้ เขาอายุเกือบ 60 ปี เกือบจะเป็นพ่อของจางจายอนได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ชื่อของชินกักโฮ พ่อของชินดงบินก็อยู่ในรายชื่อ ชายชราผู้นี้อายุ 89 ปี จดหมายยังระบุว่า จางจายอนเคยถูกบังคับให้รับใช้ทั้งพ่อและลูกพร้อมกัน ฉากนี้ทำให้คนที่รู้สึกถึงความสยดสยอง ยังมีประธานกลุ่มบริษัทเหล้าคนหนึ่ง ที่เคยพาจางจายอนไปเที่ยวต่างประเทศ หลังจากนั้นให้เงินเธอ 10 ล้านวอน เทียบเป็นเงินบาทแค่ 50,000 กว่าบาท เขาบอกว่านี่คือเงินค่าขนม ให้เธอไปซื้อข้าวห่อสาหร่ายสำหรับดาราดังอย่างเธอ นี่คือการดูถูกอย่างโจ่งแจ้ง ในสายตาของผู้มีอำนาจเหล่านี้ ดาราคืออะไร ไม่ต่างจากสาวโรงแรม เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรม บริษัทลอตเต้จัดห้องรับรองสุดหรู บนชั้นของบริษัทต้นสังกัด ห้องนี้ตกแต่งอย่างงดงาม แต่เต็มไปด้วยความลับอันสกปรก จางจายอนเขียนในจดหมายว่า หากเธอไม่ยอมทำตาม บริษัทจะส่งนักเลงมาทำร้าย พวกเขาไม่เพียงบังคับเธอให้ยอมจำนน ยังฉีดยาให้เธอ ทั้งยาเสพติดและสารกระตุ้น เพื่อตอบสนองความต้องการอันวิปริตของลูกค้า พนักงานของบริษัทเผยว่า พวกเขามักพบเครื่องมือที่น่าสยดสยองในห้องรับรอง เมื่อจางจายออนออกจากห้อง บางครั้งเธอเดินแทบไม่ไหว ต้องพยุงกำแพงเพื่อออกมา ที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่านั้น ในวันครบรอบการเสียชีวิตของพ่อแม่ เธอยังถูกบริษัทบังคับให้ไปรับรองแขก วันนั้นเธอต้องกลั้นน้ำตา ยิ้มแย้มและดื่มเหล้า ทำสิ่งสกปรก นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอพังทลาย จิตใจของเธอแตกสลาย สุดท้ายเลือกจบชีวิตตัวเอง การตายของจางจายอนทำให้เพื่อนและแฟนหนุ่มของเธอเสียใจอย่างสุดซึ้ง แฟนหนุ่มของเธอชื่อพักอิวเจ๋อ เด็กฝึกหัดชาวจีนในเกาหลี เขาเคยร้องเพลงประกอบภาษาจีนให้ Boys Over Flowers ทั้งคู่พบกันในวงการบันเทิง รักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ในฐานะชาวต่างชาติ พักอิวเจ๋อไม่มีอำนาจในเกาหลี เขามองดูแฟนสาวถูกทำร้าย แต่ไร้พลังช่วยเหลือ จางจายอนเคยบอกพักอิวเจ๋อว่า คนเหล่านี้คือปีศาจ เธอไม่อาจหลบหนีได้ เว้นแต่จะตายเท่านั้น เธอยังเคยระบายกับเพื่อนสนิทยุนจีโวว่าเธออยากหนีจากนรกนี้ แต่ทุกครั้งที่ขัดขืน สิ่งที่ได้คือการตอบโต้ที่โหดร้ายยิ่งกว่า ในจดหมายลาตายเธอเขียนว่า ถึงเป็นผี ก็จะไม่ปล่อยคนเหล่านี้ คำพูดนี้ทำให้ใจสลาย และทำให้โกรธ หลังการตายของจางจายอน ยุนจีโวและพักอิวเจ๋อตัดสินใจทวงความยุติธรรมให้เธอ พวกเขารวบรวมหลักฐานมากมาย ฟ้องร้องผู้ที่เกี่ยวข้อง จากหลักฐานเหล่านี้ คิมผู้จัดการบริษัทต้นสังกัด และหลิวเอเย่นถูกตัดสินจำคุกในปี 2010 แต่ที่น่าตกใจ พวกเขาได้รับโทษจำคุกเพียง1 ปี และยังเป็นโทษรอลงอาญา2 ปี สามารถใช้การบริการชุมชน 160 ชั่วโมงแทนได้ คำตัดสินเช่นนี้ เหมือนการทำร้ายผู้เสียหายซ้ำ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ทั้ง 31 คนในรายชื่อ ถูกศาลเกาหลีตัดสินว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ จึงไม่ถูกดำเนินคดี ทำให้หลายคนสงสัย ว่าอิทธิพลของมหาเศรษฐีเกาหลี แทรกซึมเข้าไปในระบบยุติธรรมหรือไม่ ผู้มีอำนาจเหล่านี้ จะรอดพ้นจากกฎหมายได้จริงหรือ ความพยายามของยุนจีโวและพักอิวเจ๋อไม่ได้นำความยุติธรรมมา แต่กลับทำให้พวกเขาเสียหาย ยุนจีโวในฐานะนักแสดง ถูกวงการบันเทิงแบนอย่างสิ้นเชิง เพราะออกมาเรียกร้องเพื่อจางจายอน สุดท้ายเขาต้องพาแม่ย้ายไปแคนาดา และไม่เคยกลับมาเกาหลีอีก ส่วนพักอิวเจ๋อยิ่งลึกลับ ในปี 2011 ก่อนการพิจารณาคดีของจางจายอน เขาหายตัวไปอย่างกระทันหัน ไม่มีใครติดต่อเขาได้ โซเชียลมีเดียของเขาหยุดอัปเดต หลายเดือนต่อมา มีคนพบร่องรอยของเขาในจีน เขาเลือกกลับไปพัฒนาอาชีพที่บ้านเกิด แต่ก็ยังเงียบงัน เมื่อมีคนสัมภาษณ์เขา เขากลับปฏิเสธ ว่าไม่เคยเป็นแฟนกับจางจายอน และบอกว่าไม่รู้จักเธอ ทำให้คนสงสัย ว่าเขาถูกข่มขู่หรือไม่ ในปี 2011 สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของเกาหลี ตรวจสอบลายมือในจดหมายของจางจายอน ผลปรากฏว่า จดหมายเหล่านั้นไม่ใช่ลายมือของเธอ คืนนั้น สถานีโทรทัศน์ SBS ออกมาขอโทษ บอกว่าพวกเขาถูกหลอกโดยชายชื่อจอห์นกุนจู ที่อ้างว่าเป็นเพื่อนของจางจายอน เขาให้จดหมายกว่า 50 ฉบับแก่สถานี แต่จากการสืบสวน จอห์นกุนจูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจางจายอน และมีประวัติอาชญากรรมถึง 12 ครั้ง ตัวตนของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ครั้งหนึ่งบอกว่าเป็นลูกชายมหาเศรษฐีจากฮ่องกง อีกครั้งบอกว่าเป็นญาติของเจ้าพ่อคาสิโน ไม่น่าเชื่อถือเลย ถึงกระนั้น เจ้านายและเอเย่นของจางจายอน ยอมรับในระหว่างการสอบสวน ว่าพวกเขาเคยใช้ความรุนแรงข่มขู่เธอ แต่ปฏิเสธ ว่าไม่เคยใช้เธอเป็นสินค้าให้ผู้มีอำนาจ หรือมีการข่มขืนใดๆทำให้ความจริงของคดียิ่งคลุมเครือ ในปี 2018 เกิดจุดเปลี่ยน เว็บไซต์ร้องเรียนของทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลี ได้รับคำร้องจากประชาชนนับแสน เรียกร้องให้เปิดการสืบสวนคดีจางจายอนใหม่ เพราะในช่วง 10 ปีหลังการตายของเธอ มีดาราหญิงถึง 8 คนฆ่าตัวตายต่อเนื่อง พวกเธอคือ ซึงยอน พักคาเยซัง อีฮาเยเริน ซงจีซอน ฮันแชวอน คิมยูรี จองยารี คังดูรี การตายของดาราเหล่านี้ทำให้คนสงสัย ว่าพวกเธออาจเจอประสบการณ์คล้ายกัน ในเวลาเดียวกัน ดาราหญิงหลายคนออกมา เปิดโปงความมืดในวงการบันเทิง เล่าถึงการถูกคุกคามและล่วงละเมิด กระแสนี้บังคับให้ตำรวจเกาหลีเปิดการสืบสวนใหม่ ในปี 2019 วงการบันเทิงเกาหลีเกิดคดีวิกตอรี่เกต อดีตประธานาธิบดีมุนแจอินสั่ง ให้ตรวจสอบคดีวิกตอรี่เกตและคดีจางจายออนอย่างละเอียด 2 เดือนต่อมา ตำรวจประกาศผลการพิจารณาคดีจางจายอน พวกเขายอมรับว่าจางจายออนอาจถูกลวงละเมิดทางเพศ แต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าทั้ง 31 คนในรายชื่อ กระทำการใดๆต่อเธอ การสืบสวนจึงหยุดชะงัก แทบไม่มีโอกาสเริ่มใหม่ คดีนี้ดูเหมือนจะจบลง แต่ความจริงคืออะไร มีเพียงสองความเป็นไปได้ 1. สิ่งที่จางจายอนเจอเป็นความจริงทั้งหมด มหาเศรษฐีเกาหลีมีอำนาจมาก ควบคุมรัฐบาลและระบบยุติธรรม จัดการทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย จางจายออนอาจเผชิญการกดขี่บางอย่าง แต่เนื้อหาในจดหมายถูกขยายความ หรืออาจถูกปลอมแปลง คุณเชื่อความเป็นไปได้ไหน เรื่องราวของจางจายอนทำให้รู้สึกถึงความเศร้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เธอควรจะเป็นดาราที่เปล่งประกาย แต่กลับถูกความมืดกลืนกิน จดหมายของเธอ ไม่ว่าจะจริงหรือปลอม ก็ได้เปิดมุมหนึ่งของวงการบันเทิง เบื้องหลังความหรูหรา ซ่อนความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ คดีนี้ทำให้เราเห็นความน่ากลัวของอำนาจ พลังของมหาเศรษฐี สามารถฝังความจริง ทำให้ผู้เสียหายเงียบงัน การตายของจางจายอน ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมของคนคนหนึ่ง แต่เป็นสัญญาณเตือนของสังคม ความมืดในวงการบันเทิง ยังคงมีอยู่ ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของจางจายอน ตอนอายุ 16 เธอสูญเสียพ่อแม่ ต้องเผชิญภาระของชีวิตเพียงลำพัง เธอเลือกเข้าสู่วงการบันเทิง หวังว่าจะพบความสุขเล็กๆ แต่กลับตกลงไปในเหวลึก ทุกก้าวของเธอ ถูกควบคุม ทุกครั้งที่ขัดขืน ยิ่งได้รับบาดแผลลึก แฟนหนุ่มของเธอ พักอิวเจ๋อ เคยพยายามชวนเธอหนี แต่เธอรู้ดี ว่าคนเหล่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่เธอจะต่อสู้ ในจดหมายเธอเขียนว่า ถึงเป็นผี ก็จะไม่ปล่อยคนเหล่านี้ คำพูดนี้ทำให้ใจสลาย และทำให้โกรธ ความพยายามของยุนจีโว ถึงจะไม่นำความยุติธรรมมา แต่หนังสือ 13 TH Testimony ทำให้คนสนใจคดีนี้มากขึ้น หนังสือนี้ขายดีในเกาหลี พิมพ์ซ้ำ3 ครั้งใน1 เดือน เธอใช้แนวทางของตัวเอง เพื่อให้เสียงของจางจายอนดังขึ้น ถึงแม้ต้องแลกด้วยอาชีพของเธอ คดีจางจายอน ถึงจะถูกปิดไป แต่คำถามที่ทิ้งไว้ยังคงอยู่ในใจของผู้คน คนในรายชื่อนั้น บริสุทธิ์จริงหรือ ดาราหญิงที่ฆ่าตัวตาย เจอประสบการณ์แบบเดียวกันหรือไม่ ความจริงอาจไม่มีวันถูกเปิดเผย แต่เรื่องราวของจางจายอน จะเตือนเราตลอดไป ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ต้องไม่ขาดหาย ลองย้อนดูวัยเด็กของจางจายอน เธอเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่เป็นนักธุรกิจ ฐานะดี ตอนเด็ก เธอคือไข่มุกในฝ่ามือของพ่อแม่ พวกเขามอบการศึกษาที่ดีที่สุด ชีวิตที่ดีที่สุด เธอชอบเต้นรำ ชอบการแสดง ฝันว่าสักวัน จะได้ยืนบนเวทีที่ใหญ่กว่า แต่เมื่ออายุ 16 ทุกอย่างเปลี่ยนไป อุบัติเหตุนั้น ไม่เพียงพรากพ่อแม่ของเธอ แต่ยังพรากที่พึ่งของเธอ เธอถูกส่งไปอยู่กับญาติ แต่ญาติดูแลเธอไม่ดี เธอมักรู้สึกโดดเดี่ยว เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง เธอเริ่มทำงาน เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นนางแบบ จนวันหนึ่ง ถูกแมวมองค้นพบ เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง เมื่อเข้าสู่วงการ เธอพบว่าวงการนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ต้องไปแคสติ้งไม่หยุด ต้องเอาใจผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ เพื่อแลกบทเล็กๆ โฆษณาของลอตเต้ คือจุดเริ่มต้นของอาชีพ ตอนนั้นเธอเต็มไปด้วยความหวัง คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังลอตเต้คือกับดักขนาดใหญ่ พวกเขาหลงในความงามของเธอ เซ็นสัญญากับเธอ แต่ก็ทำให้เธอกลายเป็น ของเล่นของผู้มีอำนาจ บริษัทต้นสังกัดภายนอกเหมือนเป็นที่พึ่ง แต่ที่จริงคือกรงขัง ในห้องรับรอง เธอต้องเผชิญการทรมานที่คนธรรมดาจินตนาการไม่ถึง ผู้มีอำนาจเหล่านั้นไม่ให้ความเคารพเธอ ศักดิ์ศรีของเธอ ถูกเหยียบย่ำครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายของเธอ ถูกทำร้ายซ้ำๆ เธอพยายามขัดขืน แต่ทุกครั้งที่ขัดขืน ยิ่งได้รับการตอบโต้ที่รุนแรง จดหมายของเธอ บันทึกประสบการณ์เหล่านี้อย่างละเอียด เธอเขียนว่า เคยถูกบังคับให้ดื่มยาที่ไม่รู้จัก สติเลือนรางถูกควบคุม เธอยังเขียนว่า อยากหนีหลายครั้ง แต่ทุกครั้งถูกจับกลับมา นักเลงของบริษัท ทุบตีเธอทำให้เธอหมดหวัง การตายของจางจายอน ก่อให้เกิดผลกระทบใหญ่ในสังคม ผู้คนเริ่มสนใจ กฎที่ซ่อนอยู่ในวงการบันเทิง หลายคนออกมา สนับสนุนจางจายอน เรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำผิด แต่อำนาจของมหาเศรษฐี เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ขวางกั้นความจริง คำร้องในปี 2018 การสืบสวนใหม่ในปี 2019 ถึงจะไม่เปลี่ยนผลลัพธ์ แต่ก็ทำให้ เสียงของจางจายออนถูกได้ยิน โศกนาฏกรรมของเธอ กระตุ้นให้ผู้เสียหายคนอื่นออกมา ความกล้าหาญของพวกเขาทำให้ความมืดในวงการบันเทิง ไม่ถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของจางจายอนทำให้เราเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์ และความสิ้นหวังของผู้เสียหาย เธอใช้ชีวิตเพื่อแลกกับความสนใจชั่วครู่ แต่ความสนใจนี้ยังไม่เพียงพอ เราต้องการคนมากกว่านี้ เพื่อเปิดเผยความมืดที่ซ่อนอยู่ เพื่อให้เสียงของผู้เสียหายที่เงียบงัน ย้อนกลับไปที่อาชีพนักแสดงของจางจายอน เธออาจไม่ใช่นักแสดงที่มีพรสวรรค์ แต่ความพยายามและความงามทำให้เธอมีที่ยืนในวงการที่แข่งขันสูง เธอถ่ายโฆษณา เล่นละคร ทุกครั้งที่แสดง เธอทุ่มเทสุดตัว หวังจะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยความพยายาม แต่โชคชะตา กลับเล่นตลกกับเธอ ความงามของเธอ กลายเป็นคำสาป ความสำเร็จของเธอ กลายเป็นโซ่ตรวน ยิ่งเธอเปล่งประกาย ยิ่งกลายเป็นเป้าหมายของผู้มีอำนาจ ทุกก้าวของเธอ คือการเดินสู่เหว เพื่อนสนิทของเธอยุนจีโวหลังการตายของจางจายอน ตีพิมพ์หนังสือ 13 TH Testimony บันทึกประสบการณ์ของจางจายอน และความมืดในวงการบันเทิง หนังสือนี้ขายดีในเกาหลี พิมพ์ซ้ำ3 ครั้งใน1 เดือน ยุนจีโวกลายเป็นจุดสนใจ แต่เธอก็ต้องจ่ายราคา วงการบันเทิงเกาหลี คือสนามแห่งชื่อเสียงและเงิน แต่ก็เป็นสถานที่ที่กินคน โศกนาฏกรรมของจางจายอน เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ดาราหญิงที่ฆ่าตัวตาย และคนที่ออกมาเปิดเผยกำลังบอกเราว่า ความมืดในวงการนี้ ลึกกว่าที่เราคิด แฟนหนุ่มของจางจายอนพักอิวเจ๋อ เป็นตัวละครที่น่าสงสาร เขารักจางจายออนอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่สามารถปกป้องเธอได้ ในฐานะชาวต่างชาติ เขาไม่มีสถานะในเกาหลี เขาเคยพยายามพาเธอหนี แต่เธอรู้ว่าการหนีเป็นไปไม่ได้ อำนาจของมหาเศรษฐีอยู่ทุกหนแห่ง การหายตัวไปของพักอิวเจ๋อทำให้คดียิ่งลึกลับ เขาได้รับการข่มขู่หรือไม่ ทำไมเขาปฏิเสธ ความสัมพันธ์กับจางจายอน คำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบ บางทีเขาอาจทำเพื่อปกป้องตัวเอง หรือเขาไม่มีทางเลือก จดหมายของจางจายอน ถึงจะถูกระบุว่าไม่ใช่ลายมือของเธอ แต่เนื้อหาไม่อาจมองข้าม รายละเอียดที่น่าสยดสยอง ถึงไม่ใช่เธอเขียน ก็ต้องมีเงาของความจริง ไม่งั้นคงไม่ก่อให้เกิดผลกระทบใหญ่ในสังคม คดีนี้ทำให้เราเห็นว่าอำนาจและเงินสามารถบิดเบือนทุกอย่าง คนในรายชื่อยังคงลอยนวล ส่วนจางจายอนสูญเสียชีวิตไปตลอดกาล โศกนาฏกรรมของเธอ คือภาพสะท้อนของยุคสมัย และเป็นคำเตือนสำหรับเราทุกคน ม่านแห่งความมืดถูกเปิดออกเพียงมุมหนึ่ง คุณคิดว่าความยุติธรรมจะมาถึงไหม ฝากความคิดเห็นของคุณ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกแล้วเจอกันในตอนหน้า